สวัสดีครับรีวิวต่อเนื่องเลยครับจากคลิปเมื่อกี้นะครับจบคลิปที่หอนาฬิกาบรรหารแจ่มใสนี่ต้นคลิปใหม่นะครับ เริ่มต้นจากหอนาฬิกาบรรหารแจ่มใสฮะลุงบรรหาร กับคุณหญิงฮะคุณหญิง ภรรยาลุงบรรหารนะลุงบรรหารไม่อยู่นะฮะแต่แกสร้างชื่อเสียงไว้เยอะแยะเลยครับท่านผู้ชม ถนน4ลง4เลนนะไม่ต้องห่วงเลยครับอยู่ในสุพรรณนี่เพียบ ไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา4เลนหมดเลยของลุงบรรหารครับ สุดยอดนะสุดยอด ตอนนี้ผมกลับรถ เลี้ยวมาที่หอนาฬิกาแล้วครับไปตามถนนอ่านให้ดีๆตรงลูกศรนี่อ่านตรงนี้
321 มาลัยแมน
ก็ยังอยู่ถนน321มาลัยแมนนะครับไปชัยนาทใน126เลยนะ ก็ไปทางเส้นนี้ครับ ลืมบอกครับเมื่อกี้ท่านผู้ชมว่าตรงไปก็เข้าตัวเมืองสุพรรณเหมือนกันนะ เมื่อกี้อ่ะ เราเลี้ยวมาทางนี้ครับ321มาลัยแมนเนี่ย ใช่ปะผิดขอโทษด้วยนะท่านผู้ชม รีวิวเส้นนี้ต่อครับ321ครับ จุดพักรถ2 กิโล 2 กิโลเมตรครับ อันนี้ตัวเมืองอู่ทองนะครับเมื่อกี้ฮะอยู่ในเขตอู่ทองนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าตรงไปข้าสุพรรณนี่ผมขอโทษด้วยนะครับตรงไปนะไปนู่นนะฮะท่านผู้ชม ตรงไปไปออกด่านช้าง โรงพยาบาลธนบุรีอู่ทองนะครับเมื่อกี้อยู่ซ้ายมือนะครับ นี่ ซูซูกิโชว์รูมรถแล้วก็ตัดด้วยอีซูซุครับ ขวามือครับ วัดใหญ่วัดดังครับท่านผู้ชม อ่านไม่ทัน ก็มันต้องเหลียวไว้มองนะครับถ้าตัวหนังสือยาวๆผมก็อ่านไม่ทัน ก็อย่าว่ากันนะครับ บางจาก แล้วตามด้วยอีซูซุพี่ก็เลยบอกจะบอกทำไมก็อัปเดตถนนครับว่าให้เห็นว่าสภาพถนนก็เยี่ยม3เลนนะ ตรงนี้3เลนนะตัดไปไม่รู้กี่เลนเดี๋ยวอยู่ในอู่ทอง โรงแรมทิพย์อู่ทองซ้ายมือข้างหน้าครับโรงแรมทิพย์อู่ทอง โรงแรมกับรีสอร์ทเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรอะไรดีกว่ากันนะ โรงแรมน่าจะขึ้นชั้น2ชั้น3ได้แต่รีสอร์ทน่ะ เขาเรียกว่า ชั้นเดียวเป็นหลัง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 บางทีก็ติดกันก็มี โอเคครับบ้านเราไทยแลนด์ครับน่าอยู่น่าอาศัยครับไม่มีประเทศไทยน่าอยู่เหมือนบ้านเราเลยครับ โรงแรมทิพย์อู่ทองนี่ฮะอยู่ซ้ายมือฮะต้นไม้เยอะเลยปลูกไว้หน้าที่น่านอนแน่นอน เดี๋ยวนี้นอนไม่ได้ฮะไม่มีตังค์นอนแล้ว <laughs> ไทยไดนาตี้ไทยท็อปมีด้วยนะครับตลาดนัดกระเบื้องปูพื้นปูผนังด้วยอู่ทอง ขวามือครับ โฆษณาให้เรียบร้อยเลยครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม นี่ จุดพักรถ สุพรรณบุรีก็20กว่าโลก็ถึงนะครับ26โลก็ถึงนะ ข้างหน้าปั๊มปตท.นะครับ แล้วก็ตามด้วย18รถพ่วงครับอันตรายต้องระวังอันนี้ครับรู้สึกว่ารถพ่วงมันจะเลี้ยวขวา ยูเทิร์นหรือเปล่าไม่ทราบไม่มั่นใจครับ คงทองทิพย์นะฮะชื่อว่า ปั๊มปตท.ก็น่าจะเป็น โอเคครับแล้วแต่ไม่ต้องพูดถึงก็ได้ครับเผื่อเป็นตระกูลหรือว่าเป็นชื่อตำบลอะไรก็ว่าไป พี่ครับโอ้โหเสียวแวบเลยครับ
ระวัง
ระวังรถครับยูเทิร์นก็จะยูเทิร์นครับ บึงจะหลามโอ้มีบึงจะหลามด้วยที่นี่
ฉลามหรือฉลาม
ไม่รู้ดิ เห็นมีปลามันจะหลามอ่ะ เป็นรูปเป็นปลาผมเลยอ่านเป็นจะหลาม พี่มันอันตรายนะที่แบบนี้นะพี่ซ้ายก็ไปเลยครับ พี่ไปเลยครับผมพลาดไปแล้วก็คือไปตามรถเขาอะครับ อยู่ในเขตอู่ทองนะครับ พี่ไปเลยครับ อันตรายครับ พี่อยู่ซ้ายพี่ไปได้เลยครับผม ไปตามเขาอะครับ โอเคครับกดติดตามด้วยครับ